ใส่ ดักปลาครับโดยตะข่าย หรือว่า แถวอีสานเขาเรียกว่าเอิ้นว่า มองหรือว่า ปลาหรือเปล่าตัวนี้ เจอแล้วครับหนึ่งตัว เป็นปลาขาวตัวใหญ่นะครับ ครับ ติง ครับดูกันไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ น้ำขึ้นเยอะมากเลยครับ ต้อง ปักเบ็ดก็ไม่ได้ ต้องใส่ที่มองอย่างเดียวนะครับ มองไซส์ ขนาด4เซนนะครับ4เซนครึ่ง ครับเจอปลาตะเพียนน้อยแล้วครับ ตัวที่สอง โดนนี่ครับโดน สวยๆนะครับไซส์นี้ ดูครับดูครับ สวยๆสดๆกันเลย มองขนาด4เซนครึ่งครับ ปลากำลัง สวยเลยปลาตะเพียนเล็ก สวยๆครับตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับเกาะเหงือกไหมครับโอ้โห ฟุกครับตัวนี้ เกาะเหงือกไหมครับฟุกครับตัวนี้ครับ ครับตัวเพียนตัวใหญ่ครับ สวยมากเลย ตัวที่สี่ครับ ตัวนี้ปลาหมอครับ โอ้ตัวใหญ่มากครับปลาหมอตัวนี้ บ้านเราเรียกปลา หมอนาครับ อยู่ทางภาคกลางก็เรียกปลา หมอเทศ